เขาอาจจะอัดก็ได้เนี่ยเขาอัดอยู่นะ
เออเดี๋ยวอัดเล่นๆก่อนเผื่อได้ใช้จริงอะเดี๋ยวเรื่องเข้าเกมไปก็ได้
เออ เพื่อแกอยากยืม footage เขาจะได้ให้เลย อ่ะ เขา ready แล้ว แกมากดต่อเลย ไปยืมของไอเซนยืมของไอเซนชาก่อน
ตรงไหน
<laughs> เวลเราต่ำไป
ready ตรงไหนวะ back ใช่ไหมกด
ready ready up เลย
แล้วก็กดอ๋อนี่ไง ready up
朋友是一个坚韧不拔的纪录片，在香港这座城市。
ครั้งก่อนเขาก่อนเขาตายเพราะพวกแก
โอ้เชี่ยโอ้แหลก
ปรับแสงไหมถ้า เขาต้องปรับแสงต่ำๆอ่ะเพราะว่า
นี่ความยากกันเท่าไหร่เนี่ย
3
สาม
มีกล้อง EMF ใครเอาอะไรไปเขา EMF นะ
เออผี
แล้วก็
ผีชื่
motion sensor เอ้ยเดี๋ยวนี่มันฟิลนี่หว่า
อ เอ้ยผีคือเจคจอห์นสันว่ะ
เอ้ยหนังสือนี่คืออะไรนะ อ๋อไอ้ Ghost Writing โอเคแล้วกล้อง
ใช่
ใช่
โอ้เรื่องเนาะ
อันนี้วิทยุอันนี้Spirit Box อันนี้ไง
เหมือนเป็นไออุณหไม่ใช่อุณหภูมิเนี่ยมันเหมือนแบบอะไรจะเรียกยังไงวะ มีออกซิเจนไนโตรเจนอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
เออนี่แต่ดอมูปิดก่อนนะ
ยังไม่ทำ โอเคเราต้องเฮ้ยเรามีเกลือไหม
Broke nigga alert.
ไอ้บอม <laughs> ไอ้บอมมารับผิดชอบไงตอนนั้นแกทำเขาตายอ่ะแกไปเปิดประตู
เอ้ยกูกลัวมาก
เปิดประตู แค่เปิดประตูเองยากเลยวะ
โอ้ อ๋อบั๊กอ่ะ
เปิดโอเค
อุ้ยเฮ้ยเสียงเหี้ยเลย
เสียงประตู
ไป กูกลัวไป คาน
ยังไม่
โอ้ยเหี้ย Holy fucking shit is a dino เฮ้ยทุกคนเฮ้ยทำไมเจอแจ็คพอตวะ
มัน
เฮ้ยอยากเล่นกันหลายคนแบบเนี้ยถ้าแบบอยู่ดีก็โผล่มาอย่างเงี้ยอยากเล่นหลายคนเล่นสามคนไม่น่าไหวว่ะจริงๆ
มา
เออมันไม่ได้เล่นนานแล้วแบบแล้วคนมาเล่นน้อยอะถ้าเล่นสักห้าคนมันจะไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะ
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมเขาได้ยินเสียงประตูขยับวะเขาใครไม่มีเสียงขยับใครเข้าอันนั้นนี่นะเว้ย เขากดเสียงเกมก่อน
เฮ้ยมันปิดไฟเองเหรอเฮ้ยประตูไม่มาแล้ว
หัน เฮ้ยกระดับสามมันยากขนาดนี้เหรอวะ
เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู
เขาเปิดไม่ได้
เอาแย่เลย
มันหันแกไปหาที่ซ่อนก่อนนะไหมเขา เฮ้ยมันหันอยู่เลย ระดับสามมันเดี๋ยวนะเขายังไม่ได้อีเมล
เฮ้ยผีผีผี กู
เซนชา ชิบหายเซนชา
แล้วกูล่ะเปิดประตูเปิดประตู
เขาพยายามเปิดประตูอยู่เฮ้ยได้
กดอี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 
คนอี
ไป
จะได้งาผีกันไหมเนี่ยจงดูนี่ไว้นี่คือทักษะที่สุดยอดที่สุดของเขา คือการ เปิด เปิดเกมแค่จอนิดเดียว
ไอ้แฮกล้าไอ้กูเดี๋ยว กลัวมันปิดแต่โคตรเชี่ยเลยแบบโคตรเชี่ยยังไม่ทันทำเชี่ยอะไรเลยไม่ล่าแล้วอ่ะ
เออ ชิบหายประตูจะปิดอีกหรือเปล่าวะ
เฮ้ย กูว่ากันแหละ
เฮ้ยแต่ว่ามันโผล่มาตรงนี้เลยนะเว้ยแล้วไออุณหภูมิอะมันอยู่กับไอ้เจนชาใช่ไหม
เออ
เขาเกลียดเสียงประตูชิบหายว่ะ
โอ้เชี่ยแม่งแหลกอะแหลกมากๆเลยแบบ
โอ้โห
เชี่ยเอ้ยมันตบของกดตัวอะไรวะ
เห็นใช่ไหมเห็นใช่ไหม ฮะ
ตบของตัวอะไร
ดับของ กดไอ้ backspace ป่ะเออ backspace
กูกลัวกูไม่กล้าไปอ่ะกูขอโทษว่ะ
ไปเถอะดูเขาไว้ดูเขาไว้
มันปิดประตูมันปิดประตูแน่
เฮ้ยมาเขาไอ้บอม
โอเค
3 2 1ก็หนีดิครับ
วิ่ง วิ่ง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 
หนีออกมาจากบ้านนะเผื่อมันที่ผายโคตรปอดแหก
อันนี้ spirit box ใช่ไหม
ใช่ spirit box เอาไว้คุยกับผีอะแกจะคุยใช่ไหมโอเคขอบคุณเว้ย
มันชื่ออะไรวะเจคจอห์นสัน
เออเจ็คจอนส์เออเจ็ค
เอ้ยเราพูดชื่อมันรัวๆยังไงเราก็ตายอยู่แล้วเว้ยเจคจอห์นสันเราเว้ย
เออ เดี๋ยวนะมัน พูดอะไรวะ
มันเกิดห้องโถงใหญ่
เออเจ็คจอห์นสัน
เฮ้ย มันกินนกไปแล้วเหรออ๋อไม่มันอยู่
ห้องโถงใหญ่นี่คือ
ข้างในอ่ะข้างใน
อ่า ข้างในโอ้โห
โอ้แม่งมันโหดจังแล้ววะ
ที่มีทีวีด้วยใช่ไหม
ใช่ตรงนั้นเลย
แล้วมันโหดจังอ่ะ
อะไรครับ
กลัวบอกกูไม่ไปแบบมันโผล่มาเลยอ่ะโคตรเหี้ยเลยว่าจะไม่ทำอะไรเลยนะ
อย่าถอดดีกว่าครับเป็นกล่องสัญญาณมั้ง
เฮ้ยหรือว่าระดับสามมันโหดเกินว่าเราควรจะได้ระดับหนึ่งไม่ก็ระดับสองนะจริง
ครับ เออว่าเขา ว่าจะออกเริ่มใหม่เอ้ยเดี๋ยวเขายังไม่ได้ตั้งเลยนี่เลย เอาละเข้าไปใหม่อะ
แต่เขารอ
เปิดไฟฉายให้เขาหน่อย เอออย่างนั้นอะ สามัคคีหน่อยเฮ้ยทุกกรอบเนี้ย ทุกคนต้องนั้นเว้ย นี่ใช่ไหมโอเคเขาตั้งกล้อง
อุ้ยเหี้ย เสียง
เสียงไหนวะ อย่าทำเขากลัวเขากลัวจริงนะเว้ย
เออกูก็กลัวเหมือนกันเฮ้ยเมื่อกี้กูได้ยินเสียงแบบตึง
เขาไม่ได้ร้อยกัน เขาไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเว้ย
กูได้ยินจริงกูได้ยินกูไม่โม้กูไม่ได้โม้ด้วย
ไป ทำไม มา ไม่ ส่องให้เขา
โอ้ยมือจะวะ
เออทำไมกล้องมันหมุนเองวะโอ้ย
ไม่ไปแล้วไปแล้ว
ไม่มันไม่ใช่ผีเว้ยมันเป็นบั๊กโรบอกโอ้ย ฟิสิกส์ปัญญาอ่อน
จริง
เสียไปกะ เขาใช้กล้องเอ้ยมีกล้องอีกอันนี่หว่าเอ้ย ซื้อกล้องไปกี่อันวะเนี่ยเซนชา
มีอันเดียวหรือเปล่าวะ
มา อันเดียวเหรอทำไมมันมากกว่าหลายอันวะ
มันอาจจะเป็นกล้อง fingerprint อ๋ออันนี้กล้อง มันให้อยู่แล้วนี่หว่า
มันล่าแล้ววะ มาล่าแล้วเหรอ ทำไมมันแปลก
เก้า
มันเหมือน
อย่าหนีโอ้ย
มันเหมือนล่าเขาคนเดียว
อะไรนะฉันจะ
มันเหมือนว่ามันจะล่าเขาคนเดียวอ่ะเห็นไหมแกโคตรอยู่นานเลย
เออ
คือแบบเขามาแป๊บเดียวคือตายเลย
ๆเอางี้ไหมออกเกมไหม <laughs> บอกเข้าไปปุ๊บมันปิดประตูปั๊บแล้วก็ฆ่าเลยขาเลย
เฮ้ยหรือว่าจะเริ่มใหม่
โยโย่ฆ่า
เดี๋ยวเขายังไม่ได้นะเนี่ยเดี๋ยวผ่านอะไรบ้าง
บอมกูถามจริงมึงเล่น Phasmo ใน Roblox แต่มึงไม่ซื้อ Phasmo จริงมาเล่นเลยนะ
โอ้ไม่มีแบบยังไงถึงกูมีตังค์ก็ไปซื้อไปไม่น่ากลัวกว่าไอ้เหี้ย
เออ เออ
เอ้ยกูหนุกออก
ไม่สนุกไอ้เหี้ยเล้งไอ้เหี้ย
เอากูเล่นกับพับกูเล่นสองคนแม่งไม่มีใครตกใจเหี้ยเลย
พูดจริงนะ
ไอ้เหี้ยอุ้ยไอ้เหี้ยตาแดงไอ้เหี้ยเลยนะ กลัวจ้า
เฮ้ยเฮ้ยกล้องขยับ
กูเอาตรงๆนะกูหัวร้อนมากกว่ากูทายผีผิด
กล้องขยับ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกล้องขยับ เปล่าวะ หรือว่ามันเป็นเพราะมุมกล้องเขาเองวะ
ลองคุยกับผีไหมแบบไปอยู่หน้าประตูอะ
เฮ้ยเฮ้ยกล้องขยับจริง
เปิดไมค์เลย
กล้องขยับจริงชิบเอาเฮ้ยเดี๋ยวเขาดูกล้อง
อ่ะเนี่ย spirit box
เฮ้ยกล้องมันขยับจริงๆว่ะ กล้องมันขยับจริงนะเว้ยไอ้กล้องสองชิบหายอะ
ดูกล้องตรงไหนวะ
เฮี้ยนจริงว่ะโคตรเฮี้ยนนี่
ดูกล้องตรงไหนวะ
ออกไหมเริ่มใหม่ไหม ตั้งระดับใหม่เป็น
เอ้ยแบบไปลองไปคุยกับผีเอา
เฮ้ยกูมาแล้วเริ่มใหม่เลยกูเล่นด้วย
เอ้ยเจ๋งว่ะเอ้ยเอาไม้บอม
เออเริ่มใหม่อะหยิบไอ้เหี้ยนี่เข้ามาหยิบไอ้เหี้ยนี่ก่อนแล้วก็เราไปดูตรงหน้าประตูปะเอาปะ
ไหนๆก็ไหน
มาแล้ว
คนตายแถมเฮี้ยนกันขนาดนี้แกยัง
เนี่ยอยู่ตรงหน้าตรงเนี้ยแล้วก็คุยกับมันอ่ะ
เขานึกว่าเขาจะได้เล่นแบบเอเบลิเฟอร์กับแก๊งทีมปลุกผีพวกมันนะเว้ยแต่นี่เฮี้ยนจริงว่ะโคตรกลัวเลย
มันเปิดลองคิดดูดิเล้งเปิดมามันตาแดงใส่อ่ะแล้วเข้าไปด้วยกันสองคนแล้ว
อ่า
เออเขาได้อัดคลิปอยู่แบบเต็มเต็มเลยอะเต็มเต็มเบิ่มเบิ่มคือ
อยู่ดีๆมันปิดประตูลากทีเลยเว้ย
โมม
เรือ
พวกมึงอยู่ห้องไหนกันเนี่ยกูเข้ามามีแต่คิริโตะเทพซ่า666กูคนเดียวเนี่ย
ไม่อันนั้นเป็นไอ้ล็อบบี้อยู่แบบสำหรับคนเข้ามาใหม่อันนี้จะแกอย่าเพิ่งเริ่มนะ
อ่า อ่าฮะ
เฮ้ยเฮ้ยมัน
โอ้
ทำไมกรงนกมันขยับเองทำไม
ก็ใช่เขาก็เห็นนั่นไงน่ะน่ะน่ะ น่ะอันน่ะเตะ
กูมันเอ้ยกูเดาก่อนนะกูเดาก่อนมันต้องผีที่มันนั่นแน่
น่ะโอ้โหมันมาหาเราหรือเปล่าวะมาหาเราหรือเปล่าวะ
ๆมึงอย่าทะลุนะเว้ยสัตว์
เออมันเดินมาจริงๆว่ะ มันเหยียบหนังสือเหมือนมาทางเราอะ
เออ เฮ้ยถ้ามากูเปิด ปิดเลยนะกูนี่ไงนะ ไม่ กลัวด้วยไอ้
Is it her Is it her Is it her เราไม่ไหวอะเราไม่ไหวอะ
เหี้ย เดี๋ยวขอทายผีก่อนแล้วกันทายมั่ว
เออวะ
อ่ะ
ยังไม่
อ่ะ
ๆ
ทายผีโอเคนี่คือ สปิริตโอ้โห